สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะมาแจ้งข่าวเช่นเคยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ วันนี้แจ้งข่าวนะคะจากโรงงานน้ำตาลมิตรอำนาจเจริญนะคะ ซึ่งมีการกำหนดวันเปิดหีบนะคะในวันที่ 10 ธันวาคม 2566 ก็คือเมื่อวานนี้นะคะ ซึ่งราคาอ้อยขั้นต้นที่ 10 CCS อยู่ที่ 1,420 บาทต่อตัน CCS ละ 85 บาท 20 สตางค์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรสำหรับที่ 11 CCS นะคะก็จะบวกไปนะคะ 1,420 บาทบวกกับอีก 85 บาท 20 สตางค์รวมเป็นเงิน 1,505 บาท 20 สตางค์นั่นเองค่ะ ที่ 12 CCS นะคะ 1,420 บาทบวกกับ 170 บาท 40 สตางค์ก็รวมเป็นเงิน 1,590 บาท 40 สตางค์ต่อตันค่ะ ที่ 13 CCS นะคะ 1,420 บาท บวกกับ 255 บาท 60 สตางค์รวมก็เป็นเงิน 1,675 บาท 60 สตางค์ต่อตันนะคะ และที่ 14 CCS ก็อยู่ที่ 1,420 บาท บวกกับ 340 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1,760 บาท 80 สตางค์ต่อตันนั่นเองค่ะ ชาวไร่อ้อยนะคะ มิตรอำนาจเจริญ ก็สามารถตรวจสอบได้นะคะ ร่วมใจตัดอ้อยสดคุณภาพเพื่อความหวานแล้วก็เพิ่มรายได้ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนั่นเอง อันนี้สโลแกนของโรงงานน้ำตาลมิตรอำนาจเจริญ เกษตรกรชาวไร่อ้อยท่านใดที่ขึ้นตรงกับโรงงานนี้ก็สามารถตรวจสอบได้นะคะ และนี่ก็คือการแจ้งข่าวให้กับชาวไร่อ้อยได้ทราบกันค่ะ